ท่านหลวงพ่อพระครูได้จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยในการประชุม
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno
bhagavato
sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa
bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa
bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ ต่อไปก็จะได้ดำเนินการการประชุม การประชุมคณะผู้นำหมู่บ้าน จะมีท่านกำนันเป็นประธาน ท่านนายก ท่านผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้าน ทั้งสามสี่หมู่บ้านมาร่วมประชุม ประชุมแต่คณะกรรมการและคณะหมู่บ้าน ส่วนชาวบ้านก็บ่ได้มาร่วมเนาะ ในช่วงนี้ เป็นการประชุมเรื่องการสิได้ทำบุญหล่อพระ ถึงเป็นพระครูมาเป็นประธาน พระครูมาจากอำเภอกันทรลักษ์มาเป็นองค์ประธานในการประชุมในครั้งนี้ ก็มีท่านรองเจ้าคณะตำบล คือท่านพระครูวิสุทธิ์จันทธาดา ปวด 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 ซึ่งมาร่วมประชุมในครั้งนี้ ก็มีคณะหมู่บ้าน ประชุมแต่เฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ผู้ช่วย ท่านอาจารย์โรงเรียน หรือว่า <coughs> ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านทั้งสามสี่หมู่บ้านได้มาร่วมประชุมในครั้งนี้ เพื่อจะได้ดำเนินการตกลงการจัดงานหล่อพระที่วัด
ก็
บังอินวิหาร
โอกาสท่าน
ตำบลกันทารมกัน
อาจารย์พระครู วิสุทธิ์ จันทธาดา รองเจ้าคณะตำบลกันทรารมย์ และก็ท่านเจ้าอาวาสพระสงฆ์ด้วยความเคารพ เจริญพรท่านกำนันสายสมาธิ กำนันตำบลศรีสะอาด และก็ท่านผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย คณะกรรมการวัดทุ่งบางอินวิหารของเรา และก็ทุกท่านที่มาร่วมประชุมในวันนี้ ขอเปิดประชุมเนาะ วันนี้ก็มาช้าหน่อย นึกว่าทางนี้เรียบร้อยแล้วนะ ออกจากโรงมาก็ 12 เกือบบ่ายโมงแล้ว พอดีไปงาน ก็เลยวิ่งมานี่ประชุม พอดีท่านเจ้าอาวาสโทรมากำลังถึงกันทรลักษ์ ก็ประชุมเนาะ บอกว่า ญาติโยม วันนี้ก็ดังที่ได้นัดหมายท่านกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย คณะกรรมการญาติโยมชาวบ้านตะเคียน หนองตะเคียน และก็บ้านคล้อ โคกกว้าง ทั้งหน่วยงานต่างๆ มาเข้าร่วมประชุม เกี่ยวกับการที่จะทางวัดเราจะมีการจัดงาน จัดงานที่เป็นมงคลงานใหญ่เลย งานใหญ่ งานหล่อพระเนาะ หล่อพระ นี่ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องรายงานการประชุมครั้งที่แล้วไม่มีเนาะ ไม่มี ยังไม่มี วาระที่ 3 เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบก็ไม่มี วาระที่ 4 เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมพิจารณาวันนี้เนาะ ก็คือว่าที่ได้เกริ่นไว้ เกริ่นนัดประชุมก็มีเรื่องที่สำคัญ ทางวัดทุ่งบางอิงวิหารของเราก็จะมีการจัดทำบุญ เรียกว่าบุญหล่อพระประธานประจำอุโบสถวัดทุ่งบางอิงวิหารนี่ อันนี้ก็ในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 นี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ บุญใหญ่ที่วัดของเราก็จะเกิดขึ้น จะมีขึ้น นี่ก็เรียกว่าได้หล่อองค์พระประธานประจำโบสถ์นะ ประจำโบสถ์ โดยว่าที่เราจะมา ก่อนจะถึงวันงานก็ประชุมเพื่อปรึกษาหารือ ที่เราจะมีแนวทางในการดำเนินการที่จะจัดงานครั้งนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดีว่าเราจะแบ่งหน้าที่หรือแนวทางอย่างไร อย่างเช่น 4.1 การงานบุญพิธีหล่อพระประธานประจำอุโบสถ อันนี้ดังที่แจ้งแล้วก็คือวันที่ 7 8 9 ตามกำหนดการข้างหลังเนาะ เดี๋ยวอย่างไร เดี๋ยวก็จะได้ เจ้าอาวาสเนาะจะได้แจ้ง แล้วก็ที่ประชุมเรา นี่ก็คือตามกำหนดการวันที่ 7 มีนาคม การหล่อพระก็คงจะวันที่ 9 เนาะ ที่ 9 มีคณะผ้าป่าด้วยนะ หล่อองค์พระประธาน นี่มีเจ้าภาพเลยเนาะ มีเจ้าภาพมาจากไหนเนาะ จากกรุงเทพมหานครนะ พระประธานหน้าตักเท่าไหร่วะเนี่ย
39
หน้าตัก 39 ปางอะไรนะ ทรงเครื่องหรือว่าอะไร ปางนาคปรกนะ ปางนาคปรก แบบขอมเนาะ สมัยขอม ปางนาคปรกก็คงจะที่ขึ้นป้ายใช่ไหม ที่ขึ้นป้ายปางนาคปรกอุโบสถ หรือว่าเป็นพระประธานอุโบสถ อันนี้ก็จะมีเจ้าภาพทางกรุงเทพ ทางกรุงเทพ อันนี้ก็คือเรื่องที่เรา รู้แล้วเนาะ ตรงนี้เราวันเดือนปีเนาะ 7 8 9 นะ คงพร้อมกันเลย มีประชุม วันนี้วันแรกเลย ประชุมวันแรกเนาะ วันเดือนปีนี่คง พร้อมนะ เลยเจ้าภาพกำหนดมา เจ้าภาพกำหนดมา ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะเนาะ 7 8 9 7 8 9 มีนาคมนะ อันนี้ก็คือกำหนดการ ต่อมาการจัดงานนี่ก็จะมาพูด เรารู้แล้วนี่มาพูดถึงเรื่อง 4.2 นะ จะ 4.2 การเตรียมงบประมาณ ในการจัดงาน มีเจ้าภาพหล่อพุทธรูปนี่ เจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพหมดเลยใช่ไหม ค่าใช้จ่ายหรืออย่างไร องค์พระเนี่ย หรือว่า ยังไงท่าน แจ้งให้ทราบหน่อย ผมก็ไม่รู้ข้อมูลเหมือนกัน เดี๋ยวให้เจ้าอาวาสพูดก่อนเนาะ ให้เจ้าอาวาสพูดก่อนที่มาที่ไป แล้วก็จะได้หารือกัน เพราะว่าทางนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไล่ไปตามนั้นเนาะท่านผู้นำ เชิญท่าน
ก็ขออนุญาตหลวงพ่อ ในการที่ เราจัด งานหล่อทาน แล้วก็ยกหน้าบัน เพราะว่าจะมีเจ้าภาพมา ในการที่จะหล่อพระประธาน ก็เจ้าภาพท่าน ออกให้หมดทุกอย่าง ในวันที่ 9 วันที่ 9 ช่วงภาคเช้า และจะมีการยกหน้าบันของพระอุโบสถทั้งสี่ทิศ ก็ให้เจ้าภาพได้ทั้งหมด ทิศ ตะวันออกก็จะเป็นของคุณแม่สุนี อินชา ทิศเหนือ ทิศเหนือก็จะเป็นของ อุดมพาณิชย์การค้าเหล็กคลังเหล็กของเราที่บ้านตะคงเป็นเจ้าภาพ ฝั่งตะวันตก ก็จะเป็นของ แม่คิง แล้วก็จะเป็นญาติ พี่น้องของแกทั้งหมดเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ฝั่งทิศใต้ ท่านผู้ใหญ่ก็ได้ขอไว้ว่า ขอให้เป็นของชาวบ้านทั้งสี่หมู่บ้าน เป็นเจ้าภาพ ช่วงภาคเช้าของวันที่ 9 ก็จะมี ครับผม ก็จะมีช่วงภาคเช้าจะมีการบวงสรวงอะไรเรียบร้อยกำหนด แล้วก็จะมีพิธีการยกหน้าบัน การกำหนดน่าจะเป็น 9 โมง 9 นาที ส่วนมากก็จะเป็นการในเสร็จ แล้วก็ช่วงภาคบ่าย ทางเจ้าภาพท่านก็ได้กำหนดการมาให้ว่าจะเริ่มตั้งแต่บ่าย 2 ในการบวงสรวงกัน
ท่าน
เพราะว่าทางเจ้าภาพ
เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งบางอิง ท่านก็กำลัง
ทุกอย่างของท่านหมดเลย
บอกกำหนดการ พิธีการกำหนดการในการจัดงานในครั้งนี้เนาะ
ผักผลไม้อะไรที่จะบวงสรวงเขาก็จะเตรียมการ
พระที่วัด
เขาบอกว่าให้เราแค่จัดการสถานที่
ท่านเจ้าอาวาส
ให้เท่านั้นเอง แล้วก็การหล่อพระจะเป็นทองเหลือง
พิธีการต่างๆ
โยม
มีเวลาในวันที่ 9 นะ วันที่ 9 งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ที่ 7
ได้กี่บาท
8 9 วันที่ 9 เป็นการมื้อ
ให้ทางวัด
ยกทางหน้าบัน ยกทางหน้าบันอุโบสถ แล้วก็หล่อพระเนาะ
แต่เราบริหารได้กี่บาทได้กี่สตางค์ก็จะเป็นของวัด
ประดิษฐานในอุโบสถ วัดทุ่งบางอิงวิหาร
พอช่วง
ช่วงนั้น
แล้วก็จะมีหนัง
เพิ่นบรรยาย
แล้วก็จะมีรถแห่ อันนี้เจ้าภาพท่านก็จะเป็นคนออกทั้งหมดเลย เพราะว่าเขาจะเปิดเป็นการงานพระประธานของเขาเอง เพราะว่าวันที่ 9 เราจะมีหนังแล้วก็จะมีรถแห่ในการแสดง หมายกำหนดการของเราวันที่ 7 จะมีการบวชชีพราหมณ์ แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็จะสวดตลอดทั้งคืน วันที่ 7 วันที่ 8 ก็รับคณะผ้าป่ามาทุกสายทุกทาง และตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็จะมีการมหรสพ จะมีลำไยไหทองคำพบกับมวย ของวันที่ 8 จะมีการชี้แจงก็แค่นี้นะครับ
ช่วงนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้ช่วงต่อไป ตอนต่อไป พบกันใหม่ สบายดี อยู่ดี
มีเจ้าภาพ
ทุกคน
เป็นเจ้าภาพหล่อพุทธรูปชั้นสี่